เดี๋ยวครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอโทษขอโทษแป๊บนึงขอจบงานก่อนได้ไหมครับผมโอเคนะโอเคนะโอเคนะขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงสตันท์ของเราครับและนักแสดงนำที่อยู่บนเวทีครับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ครับคุณมายด์ 4EVE และคุณดู๋สัญญา โอ้ย เล่นสะสมจริงเลย นี่กลัวจริงๆนะ เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่จริงๆนะครับผมอย่างแรกนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเปิดตัวแถลงข่าวนะครับผมของหนังเรียกว่าเป็นภาพยนตร์แอคชั่นเต็มรูปแบบเรื่องแรกของ Netflix ประเทศไทยครับ Bangkok Breaking ฝ่านรกเมืองเทวดา จัดเต็มนะ
มันไม่ยอมแพ้แล้วมันช่วยคนอื่นได้ด้วยผมว่ามันก็เป็นคุณค่าของงานชิ้นนี้ครับ
ครับสุดยอดครับคุณเวียร์ครับตัวละครวันชัยครับต่อเนื่องมาจากซีรีส์นะฮะ Breaking Bangkok ก็คือมาแบบว่า ก็คือ แรกๆคุณเป็นกู้ภัยใช่ไหม เริ่มจากกู้ภัย
กู้ภัยก่อนครับ
แต่ว่าในหนังเรื่องนี้ก็คือมีเหมือนเป็นการ up level เหมือนไปฝึกทักษะเพิ่มเติมก็กลายเป็น
กู้ชีพ
กู้ชีพ
หรือว่า medic หรือว่าแพทย์ที่
พอเราได้อยู่ใน production ที่มันแบบพร้อมมาก 100% พวกเราก็คงมีหน้าที่ที่ต้องทำการบ้านมาให้ 100% นะพี่นะ
ใช่
แบบว่าต้องช้ำมาแล้วอะ <laughs> ต้องแบบ
เตรียมมาช้ำ
อะไรอย่างเงี้ยคือเตรียมมาแบบ สนุกครับ
นี่ถือว่าบูแอคชั่นเยอะที่สุดที่เคยเล่นมาพี่เวีย
ต้องบอกว่าเต็มรูปแบบเลย คือผมอาจจะไม่ได้ไปบู๊เตะต่อยอะไรกับเขามาก แต่ผมมันบู๊ด้วยใจครับ
นี
นี่่ เอาง่ายอีกแล้วกู
ถูก
<laughs> บู๊ด้วยใจ
เออ
ใจล้วนๆ ไม่ยอมแพ้อย่างนี้แล้วกัน
อืม
เราต้องไม่ยอมแพ้นะ
แต่ฉากขับรถต้องดู
ต้องดูครับ
พลังค่ะสำหรับพี่ดูค่ะกับการร่วมงานครั้งแรกกับ
ฮะ
Netflix ก็เจอ เรื่องงานหินเลย
ก็ เป็นหนึ่งในสิ่งที่ไม่เคยทำมาทั้งชีวิต แล้วก็เชื่อได้ว่า คนทุกคนอยากอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้แหละ ที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะ แต่ว่าฉันได้อยู่ใน บรรยากาศแบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้ตื่นเต้นแบบนี้ หรือมีความระห่ำแบบนี้ ก็ต้องกลับไปใช้คำพูดแรกที่ผมเคยพูดเมื่อการสัมภาษณ์นานแล้วว่า ขนาดเนี้ยให้เล่นฟรีก็เล่นครับ
นี่
คือมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ทุกวันที่เราตื่นมาเราอยากไปกองถ่าย เราอยากรู้ว่าเราจะเจอกับอะไรอีกบ้าง
ครับ
พออยู่ไปสักพักใหญ่ๆเราก็จะเริ่มบอกว่า ตายเหอะไม่น่าจะรอดแล้วล่ะอดทนขนาดนี้ยังไม่ตายอีกเหรอพี่โขมมันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย แต่ตอนแรกมันแบบมันอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ เคยขับรถไปแล้วแบบเฮ้ยอย่าผ่านตรงนี้นะสงสัยมีประท้วงว่ะ มีควันแล้วอะตรงนี้อย่าไปนะรถเดี๋ยวรถติดนั่นแหละกองเรา
แสดงว่าเจอเรื่องเซอร์ไพรส์จากพี่โขมตลอดเวลา
มาก เข้าไปแล้วเราเห็น คน500คนอยู่ในกองถ่าย มันยิ่งใหญ่มาก มันส่งเสริมให้การแสดงดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
มาที่คุณ
บรรยากาศช่วย
สดใสในเรื่องแหละเรา
หนูเป็นความสดใสแล้วคะเนี่ย
สดใสไหมคะ
สดใสเป็นสดใส
ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งใน production นี้ค่ะก็ดีใจมากๆเลยอย่างแรก เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการผจญภัยขั้นสุดเหมือนกันค่ะ ชีวิตหนูครั้งนี้ก็เพิ่งเคยเจออะไรแบบนี้แหละค่ะ ก็สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะพี่โขมก็ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับ
สนุกค่ะเป็นการทำงานที่สนุกมาก สนุกมากในหลาย ๆ ความหมายเลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ คิดว่าน่าจะถูกใจแล้วก็สนุกกับมันเหมือนที่พวกเราสนุกค่ะ
แสดงว่าทุกวันตื่นเต้นทุกวันที่ไปถ่าย
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากว่าวันนี้จะเจอกับอะไร เพราะว่าเหมือนที่พี่ดูบอกเลย เพราะว่าเราแบบเราไม่รู้จริงๆค่ะว่าวันวันหนึ่งเราจะเจออะไรบ้างกับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่โดยรวมคือมันสนุกนะคะ เพราะว่าเราเข้าไปปุ๊บแล้วเรารู้สึกจริงอะ production ทุกอย่าง set location มันแบบมันส่งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย พวกเราในฐานะที่เป็นนักแสดงค่อนข้างทำงานง่ายนะคะ เพราะมันแบบมันเชื่อได้ง่าย ๆ เลยเนาะตอนถ่ายทำก็ต้องให้เครดิตทีม
เห็นไหมที่พี่โขมค่ะ การถ่ายทำแบบใหม่ๆแปลกๆมุมแปลก
ครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเนื่องจากมันเป็น production ที่สเกลใหญ่และก็ซับซ้อน และเราก็เลือกที่เราจะทำอะไรที่มันยากขึ้น เพื่อมันท้าทายขึ้น ท้าทายทุกฝั่งฝ่าย มันไม่เกิดขึ้นได้ถ้ามันไม่ได้ใจของนักแสดงขนาดนี้ ทีมงานที่มันลุยขนาดนี้ แต่ทั้งหมดนะฮะยืนยันว่ามันถูกทำบนความ safe ที่สุด ปลอดภัยที่สุดและเราก็เอามันออกมาได้ เชื่อว่าจะชอบกัน เชื่อว่าจะชอบกันครับก็ฝากด้วย
ๆสุดท้ายค่ะพี่เวียร์เป็นตัวแทนฝาก
ได้ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
Bangkok Breaking นะครับฝ่านรกเมืองเทวดา 26 กันยายนนะครับ กว่า 190 ประเทศ เป็นภาพยนตร์แอคชั่นเต็มรูปแบบเรื่องแรกของ Netflix ประเทศไทยนะครับผมที่ Netflix เท่านั้นนะจ๊ะ
ของ Netflix ครับ ครับผม
ห้ามพลาดครับ มันแน่นอน บันเทิงแน่นอน
บันเทิงแน่นอนครับ
ไม่ตกท้องช้างแน่นอน